ตำนานราศีเมษ ลมภูเขากรีดร้องผ่านหน้าผา แมรี่กระชับผ้าพันคอแน่น เธอยืนอยู่หน้าเทือกเขาในตำนาน ยอดเมฆาที่ซึ่งแกะทองคำเคยท่องไป เจ้าต้องตามหาแกะแห่งดวงดาว หญิงชราผู้รอบรู้ได้บอกไว้ เพียงเท่านั้น เจ้าจึงจะเข้าใจความลับข้อแรกของจากราศี ด้วยความมุ่งมั่น แมรี่ปีนสูงขึ้นไปเรื่อยๆ อากาศเบาบางลงทุกฝีก้าว ทันใดนั้น แสงวาบสว่างเจิดจ้าไปทั่วท้องฟ้า จากก้อนเมฆปรากฏแกะยิ่งใหญ่ ขนเปล่งประกายทองและเงินระยิบระยับ เขาของมันโค้งงอดุจพระจันทร์เสี้ยว และกีบเท้าของมันแทบไม่แตะพื้นดิน ใครกัน กล้าค้นหาความลับแห่งราศีเมษ แกเปล่งเสียงกึกก้องดั่งสายฟ้าคำราม ข้าชื่อแมรี่ เธอตอบเสียงหนักแน่นแม้จะเต็มไปด้วยความพิศวง ข้าใฝ่รู้เรื่องราวของท่านและความกล้าหาญที่ท่านเป็นตัวแทน แกพยักหน้าอย่างเคร่งขรึม จงตั้งใจฟังให้ดี ผู้แสวงหาความจริง มันเอ่ยด้วยเสียงลึก ตำนานราศีเมษ นานมาแล้วอาณาจักรหนึ่งตกอยู่ในเงามืดแห่งการทรยศและเล่ห์กล กษัตริย์และราชินีมีโอรสและธิดาสององค์ คือฟริกซัสและเฮล ซึ่งชีวิตอยู่ในอันตรายใหญ่หลวง แม่เลี้ยงผู้เปี่ยมด้วยความริษยา วางแผนสังหารทั้งสอง เพื่อปูทางให้บุตรของตน แต่มารดาที่แท้จริงของพวกเขาร่ำร้องขอความช่วยเหลือจากเหล่าเทพ เหล่าเทพเจ้าได้ตอบคำวิงวอนด้วยการส่งแกะวิเศษที่มีขนสีทองอร่ามมา แกะพุ่งลงมาจากสวรรค์ อุ้มเด็กทั้งสองขึ้นบนหลัง มันโบยบินข้ามทะเลและขุนเขานำพาทั้งสองสู่อิสรภาพ แต่โศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น ขณะข้ามทะเลกว้างใหญ่ เฮลหลุดมือพลัดตกลงสู่พื้นน้ำเบื้องล่าง สถานที่ที่เธอตกลงไปจึงถูกเรียกว่าเฮลเลสปอนต์ ฟริกซัสรอดชีวิตไปถึงอาณาจักรโคลคิส และถวายแกะเป็นเครื่องบูชาเพื่อขอบคุณเทพเจ้า ขนทองคำของแกะถูกแขวนไว้ในป่าศักดิ์สิทธิ์ มีมังกรเฝ้าคุ้มกัน ขนทองคำนี้ต่อมาได้กลายเป็นรางวัลที่เจสันและเหล่าอาร์โกนอตตามหา ขนทองคำเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญ ความเชื่อมั่น และการเสียสละ แกะเอ่ยเบาๆ ผู้ที่เกิดภายใต้ราศีเมษต้องแบกรับวิญญาณแห่งความกล้า และพิทักษ์ผู้ไร้พลัง แมรี่ก้มศีรษะลึกซึ้ง เข้าใจภาระอันหนักอึ้งที่เกียรติยศนี้นำมา แกะยิ้ม แสงสว่างเรืองรองจากขนของมัน จงไปเถิดเด็กแห่งผืนโลก จงนำความกล้าหาญแห่งเมษติดตัวไป พร้อมกับแสงวาบสุดท้าย แกะพุ่งกลับสู่สวรรค์ ดาวดวงใหม่ระยิบระยับตรงที่มันหายไป แมรี่ยืนนิ่ง รู้สึกถึงไออุ่นในอก ความกล้าหาญของแกะทองคำกลายเป็นของเธอแล้ว อ้างอิงย่อ ตำนานราศีเมษ กลุ่มดาวเมษ อ้างอิงถึงแกะทองคำ ผู้ช่วยชีวิตฟริกซัสและเฮล เป็นสัญลักษณ์แห่งการเสียสละและการช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ ข้อคิด ความกล้าหาญไม่ใช่การไร้ความกลัว แต่คือการปกป้องสิ่งที่มีค่า แม้ต้องแลกด้วยชีวิต
The mountain wind howled across the cliffs as Mary tightened her scarf. She was standing before the legendary cloud summit where the golden ram once roamed. You must find the ram of the stars, an old wise woman had told her. Only then will you understand the first secret of the zodiac. Determined, Mary hiked higher and higher, the air growing thinner with every step. Suddenly, a brilliant flash lit up the sky. From the clouds descended a magnificent ram, its fleece shimmering with gold and silver, its horns curved like crescent, and its hooves barely touched the ground. Who dare seek the secret of Aries? The ram spoke, its voice deep as thunder. I am Mary, she said, her voice steady despite the awe. I seek to understand your story and the courage you represent. The ram nodded gravely, then listen well, seeker of truth, it rumbled. The legend of Aries. Long ago, a kingdom was plagued by treachery and deceit. The king and queen had two children, Phrixus and Helle, whose lives were in grave danger. Their stepmother, driven by jealousy, plotted their deaths to secure her own child's future. But their true mother, desperate to save them, prayed to the gods for help. The gods answered by sending a miraculous ram with golden fleece. The ram swept down from the Heavens, lifting the children onto its back. It flew over seas and mountains, carrying them to freedom. However, tragedy struck. While crossing a vast sea, Helle lost her grip and fell into the waters below. The spot where she fell became known as the Hellespont. Phrixus survived and reached the kingdom of Colchis. We sacrificed the ram in gratitude. The ram's golden fleece was hung in a sacred grove, guarded by a dragon. This fleece would later become the prize sought by Jason and the Argonauts. The golden fleece stands for bravery, trust, and sacrifice. The ram said softly, those born under Aries must carry the spirit of boldness and protect the innocent. Mary bowed deeply, understanding the heavy burden such honor carried. The ram smiled, a light glowing from its fleece. Go now, child of earth, carry the courage of Aries with you. With a final flash, the ram leapt back into the heavens, a new star twinkling where it vanished. Mary stood silently, feeling a warmth in her chest. The courage of the ram now hers to bear. Brief reference. Aries refers to the golden ram who saved Phrixus in hell, symbolizing sacrifice and the protection of the innocent. Courage is not the absence of fear, but the will to protect what is precious, even at great cost.